เจ้าของหมูพึ่ง อันนี้ไอ้มันตับหลายไอ้แยกมากินไว้
ก็เป็นเรื่อง
ไงก็ใช้เวลาหลาย หลายเดือนหลายปีไง
อืม
มันบ่ได้หนู
บ่รู้ผมก็หาสาเหตุบ่ได้แต่ว่าคอกมันรกรกรกกว่านี้อยู่ครับ
อาจจะบ่มีกิน
บ่
บ่ซื้อ
เพราะว่ามัน โล่งอยู่ ตรงนี้มันก็นั่นมันบ่ครับครับ
นั่นครับ นี่แล้วพี่จับให้พ่อดิ
มีหนูเนื้อบ่อ้าย
โอ้ย แทบจะขากันแล้ว
ได้ฆ่ากันบ่
เออ บอกเลยว่า พอมีไง มันทุกคนอยากกินนะ
ครับบ้านเราเนาะเออ
อืม
อันนี้ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะ
อะไรครับ
เบิ่งตัวใดอยากเบิ่ง
อะไรก็ได้ครับลอง
อันนี้เป็นหนูน้อยแต่ว่า แต่เฮา ติดกับมันนี่บ่หนีมันเลย ว่าว่างบ่อยู่หั่น
เนี่ยบ่
มีเวลา นั่นไอ้หัวอาหารอย่างเดียว เนี่ยหัวอาหารอย่างเดียวเลย
ครับ
กำลังพักผ่อน ขอที่ มันอันนั้นไง มันเลี้ยงลูก มันเลี้ยงลูก กูจะโต้มัน เลี้ยงลูก
มันมีลูกอย่างนั้น
ลูกมันได้ชุดนั่นแหละ
อ๋อ
ลูกกินนมอยู่มัน แต่จะโซ่มแน่เห็นไหม ขนดีกว่านี้เห็นป่ะครับ
ดี ขนตัวแม่กับว่านั่นเดี๋ยวบ่หลุดบ่ร่วงกับมันดีๆนี่แหละคนก็ได้ผิวก็ดีๆอยู่แหละบ่เป็นหยังเรื่องโรคเรื่องอันนั้นบ่มีดอก
อ่า
ก็ถือว่าสมบูรณ์ด้วยหนูก็หาวดีๆล่ะเดี๋ยวนี้แล่น
อ่า
ว่าแต่ไปใกล้บ่อนี่ก็แล่นเลยล่ะ
คืออย่าบ่ยอมจะปวดครับ
มันจะเสียงคู่คนพุ่นหรอก <laughs> กับว่า เหงาว่าหยังเลยบ่ซึมบ่หยัง
อ่า แม่เดียวเด้อนั่น
แม่นบ่ครับ
คอกนี้แม่เดียว
เป็น
คอกนี้ก็แม่เดียว แต่คอกนี้อยาก เล่นบ่ค่อยได้
แต่ว่ามันหกไงคอผมมันใส่มันหลาย
แต่มันมีรูปุ๊บมันสิดันออกเลยซุ่ม มันสิเคลียร์เศษเคลียร์หยังออกมาข้างท่อ มันเคลียร์ออกมา ซุมขี้เนี่ยมันเคลียร์ออกมาเลยมีช่องมาเคลียร์ออกมาหมดเลย
ใส่เฟียงเต็ม หลายพวก
หลายโพดก็ส่ำหมักแก๊สแหล้วร้อนแหล้ว
อืม
แม่นบ่
แม่น ต้องไปเอาออก ใส่ประมาณนี้เพราะว่ามัน
บ่นั่นดอกมันอยู่ในท่อมันอุ่นอยู่แล้ว
นั่นล่ะ ที่เห็นนะผมว่า อาจเป็นหม้องอยู่
เดี๋ยวนี้ก็ เขาว่า อันนี้ก็บ่ค่อยเล่นดอกแต่ว่านี่แหละ
บ่นั่นขนาด จั่งใดพ่อถามเบิ่งตัวมาฮอดแล้วเจ้าบ่ได้เป็นผู้เลี้ยงเด้พ่อเป็นผู้เลี้ยง สงสัยหยัง
เบิ่งบ่
อืม
เบิ่งบ่เบิ่งมีหยังไปกวนบ่
บ่มี
หมาบ่ไปกวน
มีหมาตัวนั้นล่ะอยู่หั่นล่ะมันก็บ่กวนคันยามคนเข้าไปเลยคอกมันจะไปนำตัวไปป้อนอาหารเนี่ยมันก็จะย่างไปใกล้นั่นล่ะ
ว่าแต่มันบ่ เห่าบ่กวนบ่หยัง
บ่มันบ่ไปใกล้เลย มันควรมันก็ควรบ่เข้าดอกอยู่หั่นก็เห็นตัวลาดปูนเพิ่นเนาะ
บ่มันเที่ยซุมนี้มันไวต่อกลิ่นไงมันผิดกลิ่นผิดหยังนี่ มันฆ่าลูกฆ่าหยังตายเลยกัดตายเราบ่เห็น
มันมีหมาตัวนั้นล่ะไปดมเบิ่งไปมันก็ไปนำแต่ยามไปป้อนเมียหนูนั่นล่ะ
แต่มันก็ ตามจริง มันน่าจะบ่แคะนะเพราะว่ามันเป็น <laughs> อยู่กับมันซุมื้อนะมันจำกลิ่นเรานะ บ่น่าจะแคะบ่น่าจะขู่มัน
เหมือนมันบ่เงียบคือแบบนี้เด้อยู่หั่นน่ะว่าแต่ย่างเข้าไปใกล้บ่อนี่มันสิเสียงมันสิคู่เลยดิ
อืม
มันยังฮ้องอยู่ดิ
มัน มีหมา <laughs> เอาไปกวนบ่
มีหมาตัวเดียวล่ะอยู่หั่นน่ะ หมาแดงตัวนั้นล่ะ ยามธรรมดายามกลางเว้นจังซี่คันคนบ่ไปใกล้บ่อปูกันหนูก็บ่ไปก็ไปหาเล่นทางอื่นไปนอนทางอื่นพุ่น นี่ล่ะผิดแต่ว่ามันบ่ทันได้เอามันก็น่ามีคอกนี่นั่นคือของเขาเจ้าแท้ก็ได้ว่าอยู่เด้
ชุดนั้นมัน ออกหมดแล้วชุดนั้นเข้าไปครับมีคอกน้องบ่ออก
นั่นแล้ว
คอกเดียวเลย ซุมนั้นออกสิ บ่แม่นลูกหมูสิบ่10มื้อ10มื้อแล้ว10มื้อ20มื้อ
ก็คิดว่าอยู่
เรื่อง เราแบบ ผมก็บ่ได้มีเวลาเบิ่งมันนั่นดอกก็แบบแค่ให้อาหาร
แม่น มันก็ให้อาหารแบบธรรมชาตินี่ล่ะยามมื้อแลงจังให้เทื่อเดียวซึ่งน้ำจังไดก็ บ่ให้ขาดแต่เสียหน้าอาหารก็ข้าวเปียกพุ่นแล้วเดี๋ยวนี้ กับหญ้า
หญ้าข้าวเปียกเรา
แล้วมันก็มีแต่มีหัวอาหารเสริมนำ
นี่อันนี้อาหารเป็นอาหารเป็นหลัก ซุมหญ้าซุม ข้าวเปลือกเสริม
พามามันได้หยัง จักอย่างกลับไป
<laughs> เบิ่งเด้อ
เบิ่งเลย อืม
ซุมนี้ซุมพอแม่เพราะมันเฒ่าแล้ว โอ้
ใหญ่อีหลี สงสัยหยังก็สิได้ถามเราถามเราตัว
มันมีตัวหนึ่งป่วยเดี๋ยวรักษา
บ่มีอิหยังเนาะ ก็เบิ่งคอกเบิ่งหยังมันสิ
<laughs> ไอ้โยก
ข้อมูลนู่นนี่นั่นก็ถามเรา มาเบิ่ง
จริงต้นนึงมันน่าจะไปแล้วออกแล้ว
สภาพ สภาพบ่ นู่นนี่นั่น กลับไปอาจจะไปเอาออก เอาหญ้าออกจักหน่อยเพราะว่าเห็นเป็นทาง
มันก็สะอาดดีเด้หนูเนี่ยมันก็บ่สกปรกมันบ่มีบางอันช่วงนั้นมันหน้าฝนซื่อๆดอกกันว่าถ่ายรูปไว้เบิ่งอ่ะหน้าฝนซื่อๆ
ชื่นมันบ่
มันชื้น มันก็บัดเดียวนี่มันก็แห้งหมดแล้วล่ะ
ชื่น ชื่อของผมนี่เป็น ผิวหนัง
ช่วงว่ามันตายว่ามันเป็นเรื่องบ่สะอาดอะมันฝนพายุเข้าดูเด้ช่วงนั้น
ชื่น
ฝนมันสาดมาทางนอกมันเลย
หมูชื่น
ดินเป็นนั่นนั่นซื่อๆดอกดินมันเปียก
เห็นบ่ มันบ่ชื่น เป็นผิวหนัง
นั่นแหล้ว ถ้ามัน
ฉีดยาให้นี่ เอายาม่วงไอ้งัวเฮาไหมครับ
โอ้
ใส่ขวดสเปรย์ผมฉีด น้ำโตน้ำหยังรักษาแผลมัน
อืม
กำลังสิขึ้นมาใหม่
พ่อของใจหยังพ่อก็ถามอ้าย
<laughs>
คือเนาะเกิดอยู่ทางพุ่นนี่ก็ สื่อสารยากคือกันนี่ก็บ่เห็น
ติดปัญหาเรื่องจั่งใดคือบ่ออกลูก
หน้างานจริง
แม่นบ่
อืม
ปัญหาเดียว
พ่อก็เบิ่งเราก็มีหลายคอกรุ่นน้อยรุ่นใหญ่
นี่ละ ปัญหามันคือ <laughs> มันบ่ออกลูกอะไรแบบว่าจะว่าเนี่ยเดี๋ยวไปเฮ็ดแบบไหนว่า
หม้องอยู่บ่หรือมันบ่เอื้ออำนวย มันรกไปบ่จั่งซี้แหม ในความหมาย
อันนี้ที่อยู่ คันอยู่หนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ
นี่ อยู่นี่นะจะให้แค่ ฟาง กำเดียวบ่ได้ให้หลาย ให้เพราะมัน ได้ส่วนได้อยู่ธรรมดาบ่ได้ให้หลาย
อันนั้นน่ะหลาย
คันหลายมันก็สิแคะแล้วเนาะหนูมันบ่เห็นคนนอนบ่ล่ะ
แม่น
อันนี้ก็แคะอันนี้ก็ตายแล้วนะ
ถามเบิ่งถามเบิ่ง ผู้อยู่เรือน
มันสิเล่นไว้พุ่น
เนี่ย
แบบนี้ล่ะ
มันมีผ้ามันมีตัวหนึ่งผ้าเป็นมันก็เป็น ฟองเหนียวเนี่ยฟืดฟาดฟืดฟาด มันของหนึ่งนี่ ของเด็กนี่เงียบแต่
นั่นแหล้ว
ขนาดมันอยู่ห่างกันเลยนี่
ต้องจับเล่นต้องนั่นมัน
แบบนี้แหละก็ขึ้นมาคีบเรื่องนี้
ต้องจับเบิ่งว่า
จับเลย
บ่บ่บ่
นั่น
ที่
มันเป็นเสือเด้จังซี่
เขาจับ
พยายาม หนูน้อยมันเป็นไร
อันนั้นเขาก็ใส่ถุงมือนะครับต้องป้องกัน
อืม
แต่ซุมนี้ ลองมึงเหล่านี่เอา เวลาจับหางลองเอาลูบเบิ่งมันสิเสือ
บ่แจะ
ครับครับ
เฮาก็สิเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดได้คือเพิ่นกันนั่น
พอมันเสือเราก็ลองลูบ เอามือเอานี่กันไว้ ลูบลูบ ลูบไปที่นี่เขาปล่อยลงไปปุ๊บ ซุ่มนั่นซุ่มโมนน่ะ สิเขามาดมกลิ่น สิมาเขามาดมกลิ่นอันนี้มันจะได้กินเฮาเห็นไหมเห็นว่า พอลุกต้นเหมือนเขามาดมกลิ่นเลย ดมกลิ่นเป็น เขาเลยผ้ามูบ่ตื่น
สร้างความคุ้นเคยให้มัน
อืม
นั่นแหละ ของใจหยังถามเลา ที่ไปได้เด้เงียบบ่ได้เด้
ต้อง
เกี่ยวจั่งใด
คันหนูแม่ ได้สั่งเบิ่งมาบ่หรือบ่ได้สั่งเบิ่งเลย
ห่วยยังนี่ไหนจะจับซื่อๆมันก็สิออกขวางแล้วเนาะมันสิไปบ้านใส่ตาสั่งได้อยู่หั่น
บอก อ่า ถุงมือเอามาจับเขาจับหางปุ๊บ มันก็อยู่ ถุงมือ
ลองจับเบิ่งซุมันสิวิ่ง
ซุ่มไหนคู่เสียงคู่ซุ่มนั้นคือมันหายแล้วก็เขาต้องใส่ถุงมือ
บ่ได้วิ่งดอกอยู่หั่นน่ะ เออ
อืม
ว่ามัน ว่าอยู่แบบมองเป็นไงกันนิ่งดี
บ่ได้เห็นอิหยังปานใดคือกันธรรมดา อาจสิความคุ้นเคยนำ
หายก็ หายปุ๊บสมัครอันแม่ลูกอ่อนหาย
ความคุ้นเคยของคนมันอาจสิบ่ได้ ค่อยจับค่อยบายมันไปเลย เลี้ยงบ่อนี่ก็รกรกอีหลีมันสิได้ออกอยู่นี่
เนี่ยเออนี่ปกตินี่ก็อยู่ ใส่ประมาณนี้ก็ได้ บ่นี่ถ้าเหลือหนูใส่นี่พอเอาไป
เบิ่งไว้ก่อน
มันก็บ่หลายนะอยู่หันเพื่อจะใส่มันอุ่นซื่อๆเด้เพราะว่าช่วงนั้นอากาศมันหนาวเนาะ
ครับ
ก็เลยเอาใส่ลง บ่หลาย ถือว่ากลัวแต่ตัวหนูเท่านั้นล่ะ
ก็เปรียบเทียบไปกันเด้
เวลา
ว่าบ่เรากับบ่เรามันจั่งใด พ่อก็เบิ่งเปรียบเทียบกัน
อ่า
จะได้มีความรู้ก็เลย
ถ้าหกปุ๊บ ปัญหาก็คือ
มันสิแคบผมว่า
เอ่อ
อืม
กิน แล้วก็ มันจะมี แก๊สร้อนนะ
ครับ
ร้อน บ่ร้อน มันจะเป็นหวัดเป็นหยังนะ บ่หกบ่หกหก
ครับ
บ่หกความสะอาดไปแล้ว
ทำดูอยู่
เดือนเกือบ2 เดือนนะครับ
แม่น
แล้วตอนนี้ เขาก็ตัดขี้มันไว้ไว้จะใส่ต้นไม้ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย
ด้วยตัดสาดออกนอกพุ่นแล้วนะ ไปบุ้งเต้าพุ่นแล้วกวาดออก
ว่าย เขาซื้อกันอยู่ได้ขี้หนูก็ได้เห็นว่านั่น
ไม่บ่ได้เอานั่นแล้วเนาะเอาบุ้งเต้าสาดออกนอกคอกเลยเอา
ก็บ่มีหยังหลายนะ
นั่นล่ะมันก็บ่มีหยังหลายดอกก็คิดว่าสิ
นี่หนูหลายแต่ว่า มันข่าวว่ามันเองเนี่ยผมกับเกาใส่กันบ่นี่ มันข่าวว่ามันกิน
ไปเบิ่งว่าสิเอาจั่งใดต่อไปของเรา
มันก็เล่นน้ำอยู่นี่บ่นี่ แต่ หมูเนื้อนี่บอกเลยว่า270ผมขายตอนนี้
นั่นแหล้ว
โล
ตัว270คั่วไปแล้ว
กว่าละ
อ๋อ นั่นแหล้ว
ปัตตานีหนูขอนแก่น
อยากให้พัฒนาอะไรเลยเดี๋ยวนี้
มันบ่มีหนูนี่ล่ะเรื่องมันน่ะมันบ่ออกลูกนี่แหล้ว
โอ้ย
มันสิโลเท่าใดมันก็บ่ได้ขายเดี๋ยวนี้บ่ออกลูกไม่ต้องออกบ่เนาะ
เพราะว่าบันทมเขาก็ตั้งกินดีเด้
ครับ
บันทม
อยากให้เชื่อนะว่ามันสิเป็นอาชีพได้คันเราเฮ็ดดีๆ คันเราสังเกตมัน เพราะว่าบ่ได้ไปไสเราก็อยู่นาตลอด ลองเชื่อมันเบิ่งว่ามันสิได้ขายได้
ไปได้
อือ
ไปได้เลย
มันกว้างอะเดะตลาด แรกแรกก็บ่รู้จักเลาเดะก็หาในกลุ่มหาไปกลุ่มมันก็ใหญ่แม่นบ่ล่ะพี่
ง่ายง่าย
เลาก็บ่ เล่นโทรศัพท์นั่นเนาะเลาบ่ค่อยรู้จัก
บ่ออกลูกนี่ล่ะบุกกอด
ต้องเลี้ยง หมูเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังก็เป็นอาหาร ราคาดีพร้อมนะ
อืม
ราคาดี
คันเราบ่เชื่อมันก็สิขาดการใส่ใจเข้าไปอีกมันก็สิ นั่นหลายหลายอย่าง มันคือว่าโอ้ยมันขายบ่ได้แล้วจั่งเราก็ขาดการดูแลการใส่ใจ มันก็สิ
อืม
นั่น
ขายได้
ก็สิว่า มันได้เดะมันตลาดใหญ่
มื้อเช้าก็ไปส่งเขา2 โลหมดเลยก็
ครับ
เขาก็สั่งไว้
เนี่ยซุมโทรมาบางหนึ่งอะมาสั่งหนูจั่งใดมันบ่ทันออกบอกเขาบางหนึ่งอะน่ะมาแต่นั่น คือว่าบอกว่ามาเบิ่งหนูทางพี่ทางพี่ก็บ่มีคือกัน บ่ทันออก
เขาเคลียร์เงินมาให้ หมู่บ้านนี่เขาเอามาให้ <laughs> โอ้ยบ่มีดอกว่ะ
เออ
ไปไสเขาก็ถามอะ คือ เขารู้เราแล้วว่าเรามี
เนี่ยบ่อเนี่ยบ้างคือเรานี่แหละอย่าคิดจะบอกคือแหละ มันก็บ่ได้อิหยังมากมายก็การวางบ่อนี่ คิดจั่งซี้
คิดกันมันก็ได้หลาย
มันได้หลาย
เราเน้น
เอาฝาวางพื้นจั่งซี้
ใช้ประโยชน์หากันโอ้ยมันน้อย ใจนี่แทบจะแบบ เทิร์นกันได้มันเด้
นั่นแหละ นี่การวางบ่อมันก็จั่งซี้มันก็โอเคเลย วางได้หลายบ่อ
มันเก็บนี่ว่างไว้แต่แม่น20
นั่นล่ะ
เก็บเป็นแถว
เฮ็ดเป็นแถวแบบนี้หันเข้าหัน ติดกันติดกัน
อันนี้บ่ได้จัดดอกก็ว่างแค่เรียง
ที่แรก
มันเป็นสิ่ง
ที่แรกคือว่าพ่อสิเอาฝาคือจั่งนี้ซั้นนี่บ่ต้องเทปูน
ฝาก็สำบายเราเคลื่อนย้าย
ครับ
มันคิดได้หลายแบบ
เวลาเรา ต่อไปเนาะขยับขยายเคลื่อนย้าย
คือเราอยากย้ายมันไปนั่นไปนี่นะ
นี่อ้ายเลาก็ออก ให้เบิ่งให้มาฮอดศึกษา
อันนี้ออกบ่หลายปานใดนี่เครื่องมันออกหลายๆลงไปอุบล70ตัว
ครับ
รุ่นนี้ล่ะนี่รุ่นนี้ 70ตัว
อืมส่ำนี้ บ่ติดโตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันก็สิแพง
เนี่ยเขาซื้อไปเขาไปชั่งไว้
จั่งใด ฮะว่า
มันก็บ่คือกันล่ะของเฮามันคิดแต่ว่าบ่ออกลูกกันล่ะของเพิ่นมันออกเนาะ
บ่คือความหมายอยากให้มันเบิ่งรูปแบบ
เออก็ฮู้จักแล้วล่ะ
การบ่อ การหยัง เราก็ให้ไปปรับใช้ของเราจั่งซี้นะ พ่อก็ถามซั้นแหมอยากให้พ่อถามเฮ็ดบ่ได้อยู่ พามาแหล้ว
แล้วแม่มึงโทรมาหาเราดูอยู่
ก็แม่บ่คันไม่มานี่แหมคันเรื่องโทรมันธรรมดาอยู่แล้ว
นั่นล่ะ
ไม่มาก็เบิ่ง
มาเบิ่งซุ่มแยกคอกอันนี้เป็นหนูที่มันแยกคอกไปมันก็คอแล้วล่ะ ลูกมันก็กินนมอยู่น่ะลูกมัน
เออ
ต้องห่วงว่ามันสิขายบ่ได้มีแต่คนถามมึงแล้วโทรมาแต่ไส
นี่
มันก็บ่มีหยังเดะปัญหามันก็แค่
โอ้ย
คือแต่ว่ามันบ่ออกลูกซื่อๆเด้
เนี่ยอันนี้คือมันอยู่คู่กัน
นั่นแหละ
มันอยู่คู่กันแล้วก็นั่นของมันเองเลย
ให้มันเบิ่งรูปแบบ
อันนี้มันตอมห้างตอนบหลงอยู่เหมือนใดเท่านั้น
การเลี้ยง จับให้เราเบิ่งแหน่พี่เป็นตัวมันท้อง
ตัวมันฟอนเนี่ยมันแบบ
ได้บ่
มันท่านเหมือนว่าฟอนตุ้มนี้มัน
เนาะ
ตาย
นั่นแหละ
ไปแล้วก็ มันปีก
เอาไปจับกับมันหา เอาดูถึงมันลูกมัน
เออก็ได้จับตุ้ม
การ เบิ่งเพจเบิ่งหยัง
ตุ้มอยู่ข้างในสวยนะครับ มันก็มีบวม เพราะว่ามันเป็นหนูหลายฟองเรามันเบิ่งโมเบิ่งบ่อะไรตัว เพราะว่ามันนมมันจะโชว์อ่ะไง แต่เป็นหนูสาวอ่ะมันเบิ่งออก แม่ครับ ต้องคอย
บ่ปลานี่มันก็บ่ได้เปื่อยเด้ เพราะว่ามันสินั่นเอาสอดใส่อยู่
อันนี้เขาต้องออกได้จังหวะ
อืม
นมมันจะออก อันนี้พอครับนมมันเป็นประมาณนี้เลย
อ่า มันน่ะอันนี้คือท้องมันว่า
อันนี้มันคลอดแล้ว นี่กระท้องไปเบิ่งกันได้หนู หนูไอ้ซุ่มนั่นจับเบิ่งใส่ถุงมือจับเบิ่งว่ามันท้องบ่ได้ เบิ่งนมมันสิตั้ง เห็นหัวนมแบบนี้ โล แม่นี่เด้ แต่เขาขายปลีกแบบ บ่มีพ่อค้าคนกลาง
ครับ
250สบาย
นั่นผมว่าได้ก็ว่าซื้อมาทางไกลคือจั่งผมจั่งซี้เขาอยากหาบ่ได้
โอ้ยมันหาบ่ได้ดอก ฮะ ว่าตอนนี้ไปยิง หนูมีเลย หา
น้ำหอยน้ำหน้าเฮ็ดแล้ว
หมด ที่นี่ก็ออกครอบนั่นแม่นั่นออกหนีลูก เล็กไปไส
มีอยู่
เออ แค่อยู่ลูกมันได้เดือนหนึ่ง
ครับ
มันกินอาหารเป็นแล้วนะมันค่อยออก
มันออกหูเลย
มี ออกข้างเทิงนี่แหล้วออกฟ้า ย่านมีหมาเขามากวน มันมี แมวอะไรพวกมากัดหางหนู ก่อน กัดขาเลยเด็ก
ครับ
หนูมันบ่กัดหาง
มันสูงเนาะ
กันเองนะว่ะ ว่ามือล้างมาอีกเนาะตัวหนึ่งกับหางขาดสองตัวขาด
มันแทงหางกันเลยเนาะ
เออว่านี่ ท้องมันโผล่ไง
อ๋อ
ตอนนั้นยกสูงออกสูงหางมันออก ก็เลยโอ้ย ว่าได้วะ เรื่องนี้กับของครับ
แมวถือว่ากัด
มันกัดมันบ่นี่
จับมันครับมันแทะฟันมัน
บ่ปูน
เพราะว่าคันเขาเคาะตีว่าเคาะหมองหูเนี่ยมันก็เคาะง่ายนะ นี่
ครับ
มันเขาเห็นว่าเราไม่เคาะง่ายมันแบบ เอาค้อนตีตะปูอ่ะ ป๊อกป๊อกก็ออกแล้วมัน ไปจ่อถึง
ครับ
จ่อสี่มันขันมันแตกมันไป ล่ามเดินไป
มันอกเดี๋ยวมันเป็นตัวที่มันก็ได้เลย
เวลามันอ่อน
เอาไว้พ่อมากกว่าซ้ำห้าง เกียร์ห้างนก
มันนี่หนังเขาแบบ นี่ถุงมือเอาถุงมือจับหางมัน
อืม เพราะว่ามันสั่นแล้วผมมีเสียเพิ่นมาอยู่กับเป็น มือมันสั่น มันสั่นก็สิยาก
ถุงมือเชื่อมมาได้
เวลาผมก็เชื่อมเล็กหลายอยู่หั่นน่ะ
มันสั่นเลยครับ
แต่ค่านี่ตัวของเชื่อมเล็กเนาะมันก็บ่ยาวคืออันนี้
เพราะมันมีซุ้มยาวมี
อ่า
อยู่ร้านของมือไปซื้อมันบ่มีเลยได้เอาอันนั้น
แต่ว่าแนวขีดก็มีว่ะ ก็มี
บ่ต้องคีบก็ได้ตักก็ได้เนี่ยอันนี้ก็ตัก
อืม
เทียบกับตักเนี่ยก็คีบแต่ในห้างอะคีบ แต่ในห้างของคีบ ตักไว้ตักปุ๊บ อันนี้ ออกมา ตั้งผมได้เลยตีกรุงดักไว้มันบ่มากคือแนวอะไร ตลาดก็ยิ่งว่าของ
จั่งใดพ่อ นะ ถามเบิ่ง
มักบ่มักตัวใดบ่
เออ ถามเบิ่งถามเบิ่ง นี่แบบไหน ขายเท่าไหร่ มันเลย 2-3
เนี่ยซุมมันหางขาดบ่นี่
เนี่ยบ่
หางขาดแนว ตัวเมีย สองตัว
เราก็เริ่มจากบ่รู้เรื่องคือจั่งเรานี่ล่ะ เริ่มต้นศึกษาไป
ศึกษาเบิ่ง
เออ นิสัยเป็นมาก่อน
เบิ่ง เบิ่งหลายๆ เลี้ยง แต่บ่
อาจสิผมคันสังเกตนะการที่เป็นเรื่องความเป็นอยู่ของมันนี่นะ
อยู่ดีกินดี มันก็
คันว่าคือจั่งคนคันอารมณ์ดีกันนะอาจสิ ผสมพันธุ์กัน หรือก็แบบ เพราะนั้น
บ่ ลองเอามือคือ ลองเบิ่งสีบ่ ร้อนบ่นะลองมือข้าง
มันบ่ฮ้อนดอก มันจะร่มกันสบายดีคือกันล่ะครับอยู่นี่ฟ้องดูก็ได้ เรื่องนั้นมันบ่มีปัญหานะ เรื่องอากาศเรื่องในบ่อ
คันจั่งซี้คันผมมีเวลาผมก็เปิดไว้จั่งซี้เลย ผมมาก็เปิด เรื่องไหนก็ระบายเลย ปล่อยมัน คือว่าเนาะมันขี้มันนั่นเหี่ยวขี้หยังปึ๊บนี่ปึ๊บ หมักหมมมันก็เป็นแก๊สจั่งซี้นะ
ครับ
มันกินเข้า อันนี้เอาแค่ออกเลยเด้อ เอาความสะอาดมา เบิ่งการอยู่การกิน
แม่นครับ อารมณ์มันนี่ล่ะมันอย่างหนึ่ง คือนี่อาจสิแบบใจเย็นอยู่ที่ทางนั้นนะเพราะว่าจับดู๋ อยู่บ้านส่วนใหญ่บ่ค่อยจับมัน
คือเราอยากรู้ว่า มันท้องบ่ท้องเราขี้ขึ้นมาเบิ่งมันก็เลยเป็นความเคยชินของเรามันก็ชินของมัน
ครับ ครับ
คือเราจับมันเบิ่งดู๋นะเบิ่งมีเวลาก็จับเบิ่งมันท้องบ่นี่นะจับเบิ่ง แล้วตัวผู้นี่มันต้อง คือเราไว้โชว์ไว้หยังพร้อมที่เราสร้างพร้อมนะ มันก็เลยซุมนี้เลยอยากนิ่ง
ได้บ่ มันจะเลี้ยงได้บ่เราอย่ามาคืนเรา เห็นไหมว่า เงียบ
อยู่ อยู่กิน อยู่กับกิน การ อาหารมันเพียงว่าบ่มีเวลานะมันก็
ครับ
เล่นหัวอาหารไปเลย เราแต่เราเล่น ราคาถูกไงเรามาเล่นราคาแพง เราเล่นแค่เบอร์สอง
ครับ
500กว่าบาท โอ้ย คันส่ำนั้นมันกินได้โดน คันเลี้ยงส่ำ 10บ่อนั่นนะ
ครับ
สอบหนึ่งกินได้เป็นเดือน เดือนละ500กว่าบาทแล้ว มันก็เหลือ ว่าให้คือเราคันเราให้มันหลายน่ะ
ครับ
ให้หลายให้ทิ้งไว้ให้เปลืองน่ะ มันบ่กินมันเป็นเหลือ
ให้มันหิวก่อน
กินให้พอดี
ครับ
เนี่ยครับ หัวอาหารอยู่นี่ก็มีช้อนเอาช้อนใส่ไว้ สามช้อนสี่ช้อน คันจั่งซี้มันกินบ่อิ่มพี่ก็ให้สี่ช้อน ตื่นเช้ามาเปิดเบิ่งอะเกลี้ยงตับบ่มีเหลือบ่มีเศษ ที่มี กินก็กินให้ บ่ให้เล่น
ครับ
แล้วบ่อเราก็สิบ่เหม็น
ผมมองว่าสองอย่างน่ะที่มาเฮ็ด บ่ กับ การสังเกต การเล่นมัน
น้ำน้ำเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำนำแหน่น้ำเรา
ละลายพฤติกรรมมัน น้ำมันก็นั่น คือกัน
คันช่วงนี้สกปรกแหน่เราก็หาหยังมา ยกขวดขึ้นก็ได้มันดันน้ำออก มันว่าสิมาคาบขี้คาบหยังมาใส่นาเราก็
โยกน้ำจักหน่อย
เออเราก็จับโยกมันดัน ก็ใส่น้ำล้นน้ำล้น
คือบ่ปีหน้าตาออกบ่ของเรา <laughs> ฮะว่า
จักไปหมดยังละ